เมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของวันเลยนะคะเพราะว่านายกรัฐมนตรีได้มีการหารือกับผู้บริหารสิ่งพิมพ์ค่ะเพื่อเป็นการชี้แจงทำความเข้าใจการทำงานของรัฐบาลรวมถึงขอความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาของประเทศด้วยซึ่งก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้ตำหนิการทำหน้าที่ของสื่อแต่ต้องการสร้างบรรยากาศความปลองดองเท่านั้นส่วนเรื่องของการปฏิรูปค่ะนายกรัฐมนตรียอมรับนะคะว่าการทำงานในช่วงหนึ่งปีไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ในทุกเรื่องซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเชิญผู้บริหารและผู้แทนสื่อสิ่งพิมพ์ สิบหก แห่งด้วยกันเข้าหารือเพื่อชี้แจงและสร้างความเข้าใจที่สโมสรราชพฤกษ์โดยหลังจากใช้เวลาในการพูดคุยกันนะคะประมาณ สอง ชั่วโมงนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการพูดคุยครั้งนี้เป็นการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันเพื่อให้เกิดความปลองดองทำให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าซึ่งการทำงานของรัฐบาลต้องอาศัยความร่วมมือจากสื่อมวลชนและยอมรับว่าการทำหน้าที่ภายในหนึ่งปีนี้คงไม่สามารถปฏิรูปได้ในทุกด้านให้แล้วเสร็จได้ไปฟังเสียงท่านนายกกันค่ะ
ผมก็อธิบายว่ากฎหมายเป็นยังไงนะตอนนี้เราเดินหน้า เรื่องโน้นเรื่องนี้ยังไงการขับเคลื่อนประเทศยังไงเศรษฐกิจยังไงเขาเข้าใจนะเข้าใจหมดเลยทุกคนเลยแล้วบอกเอาล่ะเข้าใจเหตุผลแล้วล่ะว่าทำไมแล้วก็เป็นห่วงกันเมื่อกี้ว่าถ้าก็ถามว่าเอ๊ะแล้วแล้วมันจะเดินปฏิรูปได้หมดหรือเวลาก็มีแค่ปีเดียวผมบอกว่าก็เป็นเรื่องที่เราวางพื้นฐานไว้แล้ววันหน้าเนี่ยใครเข้าเป็นรัฐบาลถ้าทำตามนี้มันก็คงไม่มีปัญหาหรอกไม่ไม่ผมไม่ได้ว่าตำหนิเขาเลยนะเมื่อกี้นะไม่เคยตำหนิเขาเลยผมบอกว่าต่างคนต่างต่างต่างอะไรมีความคิดของตัวเองผมไม่อยากจะก้าวล่วงกับสื่อนะผมบอกลูกน้องท่านเนี่ยก็น่ารักทุกคนนั่นแหละเพียงแต่ว่าผมก็แหมโมโหบ้างอะไรบ้างธรรมดา
ถือว่าวันนี้ท่าทีของท่านนายกรัฐมนตรีค่อนข้างซอฟต์ลงนะคะเพราะว่าท่านตั้งปฏิญาณไว้แล้วว่าตลอดเดือนธันวาคมจะลดการโมโหเพื่อถวายแด่ในหลวงด้วยค่ะส่วนด้านคณะผู้บริหารสื่อก็เปิดเผยนะคะว่าการพูดคุยบรรยากาศเป็นไปด้วยดีทีเดียวโดยรัฐบาลไม่ได้ห้ามหรือว่าชี้นำการทำงานของสื่อมวลชนเพียงแต่ชี้แจงการทำงานที่ผ่านมาและสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินการไปค่ะ